สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับห้องมาละเมินความเชื่อครับ อันนี้ครูหมอนข้างนะครับ
นี่ยังของเจ้านี่
เอาเหรียญมุก ครูหมอนข้างครับ อุ้ย นี่ครูหมอนข้าง อันนี้ครูหมอนข้างไหมครูหมอนข้าง
ได้แล้วว่าเพลงหลานนะ
เพลงอะไรอ่ะ
ได้แล้ว
เพลงหยัง
เขาเล่นใส่กันอีกแล้ว คิดเป็นไฟก่อน คิดเป็นไฟ เออ
คิดมีไฟ คิดจุดทางด่วนมามันคือหยัง งงครับ เกิดอีหยังเกิดเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับ ไอบีสวัสดีครับสวัสดีครับ บ่เฝ้าครับบ่เฝ้า บ่ค่อยเฝ้าปานใด มื้อนี้ มื้อนี้บ่เฝ้าเนาะเฮาบ่เฝ้าปานใดครับขนของก็บ่ทันได้แล้วดอกแต่ว่าก็แล่นเฝ้ามาถ่ายคลิปก่อน บอส บอสยังบ่ทันได้มาครับ บ่ได้ บ่ฮู้จักคือกันครับก็น่าจะเข้าจักหน่อยล่ะครับจักหน่อย มึงเกือบ
หาแม่เดียวไปหาแม่เดียว
เกือบคนรวย แม่นครับ ซื้ออยู่ในห้างเลยนี่แม่นเกือบเกือบคนรวยครับเกือบคนรวย เบิ่ง เบิ่งค่านั่งรถ
ช่วงนี้บ่ฟังเพิ่นดอกกำลังเฮ็ดผม
แล้วบอกว่าไปเรียนกันเลย
บ่เห็นแล้วไปเลย
ขอพ่อจู ไปเต้นแถวหลังไม่พ่ออีกอยากใส่ขนนกไหม เอา
พี่มาเดียวน้ำทิพย์เนี่ย
แม่เดียวพ่ออีกคอยพ่อการไซนี่
ไอ้ไอ้มาแล้วไอ้
ไปเต้นแถวหลังไหม
มาแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขียนบอก ไอ้เล่ไปเมื่อกี้นี่มันสวมแทนเลย
ว่า
เออ
อะไรไม่สนใจหลายเลย
อะไร
เอาไว้ละ
มา
ใครก็ทักมันจะนี่
ทายส่วนตัวได้ป่ะ
ถ้าเราไม่สนใจหลาย
อันนี้เนี่ยเธอสนใจผู้เดียวแล้วนี่ทายผู้เดียวได้ป่ะนี่
เฮ็ดหนาที่ล่ะเอาเฮ็ดหนาเฮ็ดหนาคือเป็ดแน่
วันนี้ให้ถ่ายคนเดียวได้ไหม ถ่ายผู้เดียว
ลิขสิทธิ์แล้ว
เอา
ลิขสิทธิ์ได้เพลง
นี่กับที่ซ่องใด
นี่เพลงเด็ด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 
อ้าว
แต่งหนาอยู่อ่ะแท้
พอขมอดเป็นช่างแต่งหน้าไม่ติ
สนใจที่หล่ะว่าสนใจ
ไม่อยากว่าอะไรวะเนี่ย ว่าไงว่าเออดีนะ
ฮะ สนใจตัวเขาบ่ค่อยได้ถ่าย
ลูกสาว
สาวสมอเขาไปไว้ใส่อ่ะ
นี่ยังนะ
ห้องนี่กัน
หมูกระทะ
ให้ดูก่อนว่าอะไรให้
คือมืด
เกี่ยว
ฮะ
อ๋อบาร์บีคิว
ใช่แล้ว
พาค่ะ บาร์บีคิวพาค่ะ
บ้านพ่อบี้เขาเห็ดขายก็เลยซื้อมาให้หลานอยากกินหลัง
บาร์บีคิวพาซ่า
เออบาร์บีคิวพาซ่า
เป็นผ้าขาด
ได้พอชิตะ
พ่อเอาอะไรมาปิ้งมองนี้ก็ได้บ่
ปิ้งบาร์บีคิวพาข้าให้ลูกหน่อยพ่ออาชิตะ
บาร์บีคิวพาซ่าพาซ่าให้ลูกสาวกินหน่อยจ้า
เห็นไม่อยู่เป็นตะยานนะมัน
เอาอีกแล้ว อ้าวคืนคลิปไม่นะครับพี่น้องครับสุดยอดเอง
มันมาตกดอก
มันตกไรมันดู
กับไก่เท่านั้น
อุ๋งอิ๋งมาว่าแล้วมาตกดอก
ลงเร็วๆเลยลงกองติดต่อไปเร็วไปเร็ว ลงเร็วๆไปพี่เร็วไว้กระดอกกระเดีย
แม่พูดหลายหลาย
นะ
เยี่ยมก่อน
ลงไว้กระดอกกระเดียแท้
สุดยอดครับ
มดหลายหลาย
เตาดิ
ระวังมดกัดว้ายมดขึ้น
วาย
ไอที่เบลมา
ออกแม่ออกแม่มึง อันยะนี่ด้วยนั่น
เอา
คอย
มดแตกคังมดแตกคังถอยถอยลูกถอย
ใจเบิด
เดินหน้าก็ได้
ตกใจ
ยกจากของเรียน
หมดกัดนิ้ว
ยกจากของเรียนปั่นนั่งนั่งกับพ่อ ตกใจเบิด
อะไรบ่สนใจหลาย
โอ้ยบ่แล้วดอก
เอาละบ่สนใจละ
สนใจหลาน แล้วดอกเส้น
บ่แล้วดอก
แล้วเราไปเฮ็ดผมใหม่
อะไรบ่สนใจหลายแล้ว
ตั้งนานแล้ว
พ่อ
ขอนแก่น
เมืองชุมแพ เพื่อนนั่นคักหลายเด้อ
เออ
เสียเลยเดี๋ยว
เรียกเงินไปสามหมื่นห้า
นี่มาแล้วเรียนบาทเฮียว่าอยู่นี่
เรียนบาทเฮียเบิดเลย
คนนี้ได้สองไหวสามไหว
พี่เบียร์ได้เหรียญพี่เบียร์ยังมาเลย
น้องพี่หมอนเนาะแม่ถูกต้อง
เจ๊เบียร์ได้เหรียญเจ๊
จากแม่นเลี้ยงอีหยังตอบอย่างเดียว
ใช่ชุดที่สุดเลย
เดี๋ยวเหรียญเจ๊เซ่ไหนก่อน แล้วเบียร์ เบียร์เมื่อคืนเอาเหรียญเจ๊เซ่หมดเลย
โอ้ยแต่ยังมายังใช้นมไหลลงบนหลัง
โอ้เจ้าก็เฮ็ดไปแล้ว
อันนั้นเขายังคือแม่นี่นะให้เลี้ยงบาทดูตลบก่อนอะแต่โปไว้
เออ
แต่ห้องได้ที่ใดบัด
สีเทา
โอ้เสียเปรียบเขาซะเถอะเนี่ย
ได้อันเดียว
เมื่อเดียว
แลกกันก็จะ พี่หมอนมีแบ่งร้อยสามแบ่งเดียวแบ่งพัน อาลาบ่สนใจหลาน
เออบนมือเราไปดิ
เอาละเอาละ
เอาไปเถอะปะ เดี๋ยวเร็ว
ออกไป
เอาเรียกบอก
สิกิน
เยี่ยมเกาะเยี่ยมเกาะสายเดียวกัน
สิกินหยังกัน เบิ่งสูตรเด้อโหดได้บ่
เห็นน่ะ
บอกจะคล้องบอกว่า นึงพ่อกินซ้ำนี่มันพ่อ
เออเอากินกินเอากินกินกิน
อ๋อ บ่เป็นหยัง
เวทีก็เต้นหลายๆก็ได้
การเต้นไลฟ์ การเต้นไลฟ์บ่ได้
บอกจะเปิดแฟลชนะครับเวลาถ่ายรูปนะครับอย่าเปิดแฟลชนะครับ
ไม่เต้นไร เต้นเบา
ครับ
เบาๆนะนะ
เอามา
<laughs>
ท่าโยก
ท่าลูกคางไหม
ท่าหมุนแหม มักหลายท่าแล้ว
ขึ้นละมุนมุนมุนตกไป
ๆแล้ว กระดิษกระดิษกระดิษ เจ๊ดีดิ
แม่ต้องเฝ้าหันไม่กลับมาตอนที่
แจ้งว่า
เต้นท่านั่น
จัดให้อีกได้ด้วยมือเนี่ย
บ่นะ
ขาได้ร้อยอีเต้นท่านั่นเด้ คันท่านั่นมานี่เฝ้าหันไม่
ตาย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 นั่นบ่ได้
เต้นท่าอะไร
อีอันท่าอีอันนั้นนะ ที่มันอันนั้นนะบ่ เป็นจังได๋บ่ เต่ากระดกกระดก
ตัวละครใหม่อีกแล้ว
ตัวละครกระเดิบมาแต่ใส่อีกประเดี๋ยว
นำมาทัน
เด้เวลามันนั่นยางเสี่ยวดังกระดก นี้เวลามัน ดัง
อายุค่ะว่าเป็นแม่หมูกะลิ
เงียบ
โอ้ยเพิ่นเลี้ยวจนหัวเย็นจนเพิ่นไทยอีกแล้วคนน่ะ
เดี๋ยวผมท่านได้ลงเจ้าหน่อยจะลง
พี่น้องครับบอกคลิปต่อไปครับ
ลงแล้วล่ะ
ลงแล้ว